อ่ะดูอันนี้นะ ดูอันนี้นะ ใน Action Script อ่ะ เวลาที่มันรันแล้วมัน error ขึ้นมา อันแรกที่เราควรดูก็คือว่า เนี่ยนะ ถ้ามันเป็นสีเทา อันเนี้ยก็คือคำอธิบาย ครูลบทิ้งเลย ครูไม่เอา ครูลบทิ้ง คำอธิบายทั้งหลายเนี่ย ครูลบทิ้ง คำอธิบายครูลบทิ้ง โอเค เพราะฉะนั้นที่เหลือเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น อ่า ดู Action Script นะ ที่ล่าง บี ที หนึ่ง ตรงนี้ก็คือชื่อปุ่ม นี่ บี ที หนึ่ง คือชื่อปุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งชื่อปุ่มตั้งแต่แรก ตรงนี้มันก็จะขึ้นให้เราถ้าเราดับเบิลคลิกเองนะครับ รอนั้นเอง มันจะขึ้นมาอัตโนมัติ โดยการคลิก code snippet มันจะเรียกชื่อออกมาแล้วก็ตั้งให้เรา แต่ถ้าเราเป็นคนชอบโค้ด เราไม่ไม่อยากจะคลิกเมาส์ เพราะการเลื่อนเมาส์มันทำให้เสียพลังงาน เราก็อยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็แค่ copy อันนี้แล้วก็วางลงมานะครับ ซึ่งในการวางลงมา มันจะต้องบอกว่าเนี่ย จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันคลิกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอันที่มันเพิ่มขึ้นมา มันก็จะมี underscore แล้วก็มี underscore เพิ่มขึ้นมาว่ามันเป็นสคริปต์ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไล่ลงมาเรื่อยๆ ซึ่งห้ามมีชื่อซ้ำกันนะครับ ห้ามมีชื่อซ้ำกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอันที่หนึ่งไม่มี underscore อันที่สองมี underscore สอง underscore สาม ซึ่งมันมีทั้งหมด สองตำแหน่งนะครับ มันจะมีสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใครที่ชอบพิมพ์เอา ก็ไล่เช็คตรงนี้ว่าไอ้โค้ดที่เราพิมพ์เข้าไปมันถูกไหม Copy มาวางถูกไหม หลังจากนั้นอันนี้ Action Script ที่เฟรมหนึ่งนะครับ ที่เหลือจะเห็นว่ามันมีอะไร มีคำว่า บี จี หนึ่งถึงแปด เฟรมหนึ่งถึงแปด เพราะในที่เหลือก็จะเป็นอะไร Action Script Stop ทั้งหมด โอเค เอาแล้วนะ ถัดไป เราจะเอาวิดีโอมาลงแล้วคราวนี้ ในการเอาวิดีโอมาลง โอ้สี่โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวพาลูกไปปั่นจักรยานไม่ทัน ในการเอาวิดีโอมาลง ตอนนี้ต้องสารภาพบาปก่อนว่าครูลืม ไม่ไม่ มันมีลืมอยู่อันเดียวแค่นั้นแหละ ครูลืมจริงๆ มันมันเป็นเรื่องของ เนื่องจากว่ามันเป็น Object Oriented มันจะมีเรื่องของ path ในการเรียกงานออกมาแสดงผล เหมือนพวกหนูเรียนเขียนเว็บแล้วถูกไหม เรียนเว็บ เพราะเวลาพวกหนูแทรกรูปเข้ามาในเว็บ มันก็จะมีการอ้างอิง path เพราะว่าในเว็บมันไม่ได้ฝังรูป พวกมึงจำได้ไหมเนี่ย
ฟังอยู่ครับฟังอยู่
จำได้ไหม ต้องถามก่อน
คือในเว็บไม่ได้ฝังรูป
ถูกไหม
ใช่ครับ
เวลาพวกคุณแทรกรูป พวกคุณแทรกว่าอะไร
Import ครับ
Insert image
ฮะ insert เหรอทำไมเป็น import
ในเว็บมันเป็น insert เด้อพ่อเพราะแม่น import เด้อ
เอาก็ ถามเอานึกว่าถามเอง
เพราะเนี่ยในเว็บอ่ะมันเป็น insert เข้ามามันจะมี path ของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ path ตำแหน่งอ้างอิง มันจะต้องไปคู่กับเว็บ เสร็จแล้วอันนี้ก็เหมือนกันมันเป็น object oriented เวลาใส่เข้ามา path มันต้องไปด้วยกัน ซึ่ง เวลาที่เราวางไฟล์ ไฟล์งานเราอยู่ตรงเนี้ยวิดีโอเราอยู่ตรงไหน วิดีโอเราอยู่เลเวลเดียวกันกับไฟล์งานหลัก หรือเราแยกเป็นโฟลเดอร์ย่อย แล้วไอ้ตรงเนี้ยเวลาที่เราวางเราวางอยู่บนเดสก์ท็อปวางอยู่ตำแหน่งไหน เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งงาน ถ้าเล่นบนเครื่องเราอันนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่เวลาเราส่งงานปั๊บมันยกไปด้วยกัน แล้วตำแหน่งที่มันไปวางต่อครับ ถ้ามันตำแหน่งไม่เป็นตำแหน่งเดียวกัน วิดีโอที่เรียกออกมา มันจะไม่แสดงผล อันนั้นก็คือเราต้องมีการอ้างอิงตำแหน่ง path ที่ถูกต้อง ซึ่งถ้าครูจำไม่ผิดมันจะเป็นสัญลักษณ์จุดจุดจุดแล้วก็ slash ใน Action Script อันนั้นต้องไปแก้ แต่ตอนนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการที่ import ธรรมดา แล้วขอให้ layer ไฟล์งานเรากับไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างๆกันก่อนนะครับเอาละวิธีทำวิธีทำ
เสียตามากน้อง
เอาละไป keyframe อื่นที่ไม่ใช่ keyframe แรก keyframe ไหนก็ได้ อ่ะครูไป keyframe ห้าครูไปที่ keyframe ที่ห้าครูไปที่ไฟล์ ครูเลือกคำว่า import
import import วิดีโอ
เสร็จแล้วครูเลือก import to stage
อ้าว
import to stage import import to stage ที่ import to stage ครูก็ไปเลือกวิดีโอครูมาหนึ่งอัน ซึ่งพอเปิดออกมาปั๊บมันจะมีหน้าต่างคำว่า import จะเห็นว่าอะไรครับ อันที่หนึ่ง load external อันที่สอง embed อันที่สาม embed นะครับ ซึ่งซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาเอาไฟล์ ถ้าเราใช้คำว่า embed เมื่อไหร่ ไฟล์ Flash มันจะใหญ่มากนะครับ ไฟล์ Animate จะใหญ่มาก ซึ่งพวกนี้เขานิยมเอาไปโหลดบนอินเทอร์เน็ต ใช้บนเว็บ เอาไปทำพวกงานนำเสนอมัลติมีเดียอยู่ในเว็บนะครับ ซึ่งถ้าเรา embed ไฟล์เข้าไปด้วยกัน
ตามาก
ลองจินตนาการว่าวิดีโอส่วนใหญ่ หนึ่งไฟล์หนัก สองร้อย สามร้อย เมก เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรา embed ไปด้วยกันไฟล์จะใหญ่มาก โหลดช้า โหลดไม่ขึ้น แสดงผลไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการเป็นการอะไรครับ โหลด external locate เข้ามาแทน
เปิดหน้าที่มันคลิกดีๆ
เพราะฉะนั้นตอนแรกเราก็เลือกเป็นอันนี้เลยนะครับ เป็นอันที่หนึ่ง
อันนี้เข้า Spotify ทำไม
นะเป็น load external นะ จากนั้นกด next อันที่สองนี้มันจะเป็นการเลือกหน้ากาก ว่าเราอยากได้หน้ากากเล่นวิดีโอเราแบบไหน โดยส่วนใหญ่ถ้าทำมัลติมีเดียก็ต้องมีอะไร play กับ stop ต้องมีเครื่องอ่าสัญลักษณ์ play กับ stop วิดีโอด้วย เพื่อที่อะไร ทำไมต้องมี play กับ stop ทำไมต้องมีสัญลักษณ์ play กับ stop play อย่างเดียวได้ไหม ทำไมถึงไม่ได้
ทำไง ทำไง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 
เอาแล้วทำไมไม่มี stop ไม่ได้
โอ้ยไม่ใช่อย่างนี้
อ่าไม่หยุดแล้วทำไมต้องหยุด
ทำไงอ่ะ นี่เป็นหน้าแบบหน้าหน้าเนี้ย
อ่าการเหตุผลที่ต้องมี stop เพราะว่าถ้าเกิดวิดีโอเรายาวมากใช่ไหม แล้วเกิดเราปวดขี้เป็นไงครับ เราต้องหยุดไปขี้ใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่ได้หยุดมันไว้ มันก็จะเล่นต่อไปข้างหน้า ถ้าเราอยากดู เราก็ต้องมาเริ่มใหม่ เสียเวลา เพราะฉะนั้นการมีปุ่มก็เพื่ออำนวยความสะดวก เกิดเหตุสุดวิสัย เราจะได้หยุดมันไว้ได้ โอเค เพราะฉะนั้นก็เลือกหน้ากากหนึ่งอัน อะไรก็ได้
เออเนี่ยหน้าเนี้ย
กด next พอได้อันนี้เสร็จปั๊บก็กด finish แค่นี้เอง เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายจน พอได้วิดีโอลงมาปั๊บ เราก็ทำไง ย่องานเราลงมาซะ แล้วครูก็เอาวางในช่องที่ครูเตรียมไว้ให้มันอยู่ในช่อง ครูก็เตรียมไว้มันพอดีอยู่ในช่อง แค่นี้เรียบร้อย เพราะงั้นพอ import มาเสร็จปั๊บเรียบร้อย แต่คราวนี้ ไอ้วิดีโอที่เรา import เข้ามาครับ เราต้องดูดีๆนะว่ามันอยู่ layer ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ควรจะอยู่ layer ไหนดี
เก้า
อยู่ background เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป keyframe background นะ ไม่งั้นมันผิดที่ผิดทางนะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูอยู่ห้านะ ครูกดเล่น เพราะฉะนั้นครูอยากเห็นวิดีโอครู ครูก็ต้องไปเมนูห้า โอเคไหม
เอออันนี้สัดส่วนผิดหรือเปล่าคนนี้
เพราะฉะนั้นพอกดไปเมนูหนึ่งก็กระโดดไปงานที่หนึ่ง กดไปเมนูสองงานที่สอง โอเค ซึ่งถามว่า ถามว่าทำอย่างเงี้ย ทำแบบเนี้ย ทำใน PowerPoint ได้ไหม
อืมได้
ได้ ใน PowerPoint ทำได้ PowerPoint เป็นมัลติมีเดียเหมือนกัน แต่ว่าแต่แต่ว่าครูไม่รู้ว่าตอนนี้ PowerPoint มันเวอร์ชันใหม่ อัปเดตมัน
แคนว่าเหรอ
สามารถทำกราฟิกที่มันขยับนู่นนี่นั่นได้ขนาดไหน แต่คราวนี้เนี่ย มันก็จะมีความต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น PowerPoint อ่ะทำให้มันมีเมนูทำให้มี navigation อ่ะ กระโดดไปนู่นนี่นั่นมันทำได้แน่ๆ แต่ว่าพอเวลาที่เราจะต้องสร้างกราฟิก ให้มันมีการ animate ในรูปแบบบางอย่าง ใน PowerPoint จะทำไม่ได้ อันนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าในการทำงาน เพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเว็บล่ะ เหมือนกันไหม มันก็เป็นหน้าเว็บถูกไหม แล้วก็คลิก แต่หน้าเว็บตัวมันเนี่ย ถ้าเราสามารถเขียนจนถึง เอช ที เอ็ม แอล ห้า สามารถเขียนสคริปต์ได้ อันนั้นมันก็จะสามารถทำให้เว็บเราเป็นเว็บกราฟิกที่สวยงามได้นะ เพราะฉะนั้นแต่ละตัวมันก็คือมัลติมีเดียแหละ แต่มันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการใช้งาน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นเว็บ มันก็จะมีข้อดีว่าอยู่ที่ไหนเราก็เข้าได้ แต่ถ้าเราทำเป็นอย่างนี้มันเหมาะกับงานอะไร ใช้บน พี ซี Stand Alone ไม่เหมาะกับการโหลดบนอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นแต่ละวิธีก็จะมีความเหมาะของเครื่องมือที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ทุกคนก็ไปใส่งานตัวเองเข้าไปงานที่หนึ่งงานที่สองงานที่สามที่สี่ที่ห้าตรงนี้ก็ใส่หนังหน้าเข้าไปตัวเอง แล้วก็ที่ keyframe แรกเราต้องใส่อะไรครับ keyframe แรกก็ต้องใส่หน้าปกใช่ไหมว่าเออเป็น portfolio เราหนังหน้าเราแล้วก็มีชื่อรหัสนิสิตโอเคมันก็เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่ง keyframe หน้าสุด
แล้วงานนี้ export เป็นอะไรครับ
พอเสร็จแล้ว Export เป็นอะไร โอเค เวลาที่เราทำเสร็จแล้วเราจะ Export นะครับเอ่อตอนนี้ถ้าครู Export จะเห็นว่างานเรา Export มาจอมันเล็ก อันนี้จอเล็กนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นให้จอใหญ่ก็ต้องกดอะไรครับ กดปุ่ม แต่คราวนี้เนี่ยเราสามารถ Export แล้วให้มัน full screen ได้เลย แต่ว่าพอ Export เป็น full screen ปั๊บ มันก็จะมีปัญหา Error อยู่นิดนึงที่เราจะต้องสร้างปุ่ม แล้วก็ทำให้มันกด exit นะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรก ถ้าเราอยากทำให้ full screen เราก็ไปเอา action script ที่ครูให้ไว้ตัวนี้ state display state นะครับ เท่ากับ display จุด full แล้วก็จุด screen copy แล้วเราก็ต้องเอามาใส่ที่ช่องแรกบนสุด เอฟ เก้า แล้วก็วาง แล้วก็ปิด เพราะฉะนั้นพอตอนนี้ถ้าครูส่งออก โอเค ครูก็จะกดไฟล์ ครูก็จะกด Publish Setting ที่ Publish Setting ให้เลือกเป็น Win Projector เลือกเป็น Win Projector แล้วก็มันจะได้ไฟล์นามสกุล exe แบบนี้ ครูกด Publish โอเค เพราะฉะนั้นพอเสร็จปั๊บ ครูไปที่นี่ แล้วครูก็จะมีเมื่อกี้นี้ มันก็จะได้ไฟล์นามสกุลตัวนี้ พอครู double click ปั๊บ เปิดมามันก็จะเต็มจอ แต่เหมือนที่บอกครู เหมือนเมื่อกี้ที่ครูบอกว่ามันจะมี error อยู่นะครับ จะเป็นแบบนี้ มันจะกระพริบ ซึ่งพอครูกดไปเมนูห้าปั๊บ คราวนี้เดี๋ยวมันหายละ พอกดกดเล่นสักอันหนึ่งมันก็จะหายนะครับ เพราะฉะนั้นกดไปเมนู หนึ่ง สอง สาม มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ห้า วิดีโอเราก็จะออกมา อันนี้ก็คือทำให้เต็มจอ แต่คราวนี้พอออกจอเนี้ยนะครับ จะยากเนี่ยกดไม่ได้ ทำยังไงก็ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีอะไร มีอ่าปุ่ม Action Script อีกหนึ่งปุ่มเพื่อสั่งมันบอกว่าให้อะไรให้มัน exit ก็คือปิดปุ่มไปเลยปิดหน้าจอไปเลย เพราะฉะนั้นที่ตัว button นะครับครูก็อาจจะไปสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งอัน insert new symbol แล้วก็เป็น button นะครับ ตรงนี้ก็ b exit นะแล้วครูก็ไปสร้างปุ่มเขียนว่า exit ออก สีแดงไปเรื่อย แล้วก็ exit
ก็เออ ไปนะ
ก่อน นั้นก็เป็นปุ่มเล็กๆเขียนว่า
ร้านจะจัดให้เหรอ
exit
กูแล้วปกติมึงทำไง ไม่แล้วมึงให้ละหมายถึงว่ามึงให้ร้านตัดให้หรือมึงตัดเอง
เพราะฉะนั้นครูก็ลากปุ่ม exit ออกมาไว้ที่หน้าจอ
คือแบบมีคนทำอะไรอย่างนี้นานๆไม่ได้หรอ
แล้วก็ให้อยู่ที่เดียวกับ button
แบบว่ากูจะหลับเวลามีคนทำอะไรให้อ่ะกูกูจะหลับกูกิน
แล้วก็ที่ปุ่ม exit
ไม่คือ
นะครับครูก็ไป copy code ตัวนี้มา
มีแบบร้านที่กูหลับได้ เลย
copy code มาตรงนี้ แต่คราวนี้ปุ่มนี้เราต้องตั้งชื่อก่อนเนาะ
ออกจากห้องประมาณห้านาที รอได้ไหม
ครูตั้งเป็น b x
จะรอที่ไหน
สิบ นะครับ b exit เพราะฉะนั้นที่ปุ่มตัวนี้ครูกด
เออ
เอฟ เก้า ครูวาง action script ลงมา แต่ว่าตรงนี้เราต้องไปเปลี่ยนชื่อปุ่มใหม่เป็น
จะไปไหนไหมวันนี้
b exit
จะไปไหนไหมวันนี้
ครับ b exit โอเค แล้วครูก็ปิดไป
อยากไปนอน
ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็ publish ใหม่ ปึ๊บ เสร็จแล้ว ครูเล่นใหม่
อืม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
อ่าโอเค ก็จะได้ปุ่ม แล้วก็มีแบบนี้ เพราะฉะนั้น exit อยู่ข้างล่างสุด พอครูกด exit ปั๊บ มันก็จะปิดออกจากหน้าจอนี้ไป
ไม่ได้โฟกัสทำงานโฟกัส
โอเค ก็ประมาณนี้ อ่า เล่นปั๊บก็เต็มหน้าจอ แต่ว่าก่อนมันจะเล่นก็จะกระพริบนิดนึงนะครับ ต้องกดไปเมนูอื่นให้มันทำงานก่อนอ่ะ พอมันทำงานปั๊บมันก็จะไม่กระพริบละ แล้วก็กด exit อายุเดี๋ยวเพิ่งเล่นปวดขี้ไปขี้ก่อน แล้วก็กด exit ก็หายวับออกมาครับมันเป็นความความไม่สัมพันธ์กันอ่ะ มันคนละบริษัทเนาะ Adobe กับอ่า Microsoft เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนแรก ๆ ถ้าเรากลับไปดูพวกการ์ตูน ถ้าครูเดาไม่ผิดอ่ะ ตั้งแต่ Peppa Pig ได้ดู Peppa Pig ไหม
โอ้โหเรื่องอะไรวะ
หมูสีชมพูอ่ะ เด็กๆต้องดู อันใน Peppa Pig อ่ะครูว่ามันวาดด้วย Animate นี่แหละ ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ เพราะจริงๆ เอาเอา Animate มาวาดการ์ตูนได้หลายอันเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปจัดการใส่
ไม่เกิดทันได้ไงเรื่องอะไรวะ เกิดไม่ทัน
เฟรมที่หนึ่ง เฟรมที่หนึ่งเนาะก็เป็นหน้าปก ก็คือเป็นหน้าเราเหมือน portfolio อ่ะ เป็นหน้าเรามีชื่อนามสกุลรหัสนิสิต แล้วก็ค่อยเป็น keyframe ที่สองก็ค่อยเริ่มเป็นงานไล่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่จนครบ เพราะฉะนั้นครูจะเอาอ่ะงดใจดีก็ได้ ครูจะส่งไฟล์นี้ให้ เพราะฉะนั้นก็เป็นแกะเอาเอง ไปแกะ keyframe ไปแกะ symbol เอาเองในนั้น
หมดแล้ว
ครับ โอเค
กินข้าว
นะพอดีพอดี